เอ็ม เอ้าเฮ้ยเป็นตัวเลย
นั่นดิ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่กับช่วง ifamebin.com
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฟรมอย่าเพิ่งกด
กูมึงต้องเข้าใจความรู้สึกกูแล้วเว้ยตอนที่กูโดนแกล้งนั้น
จอห์น เดวิด
พวกมึงต่างเมินกู
งั้นข้าเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปแล้วกันรอบนี้
เอาไม้เขียนไป
เอาไฟฉายไป เอาสมุดไป
ตั้งสติหรือตั้งสติ
เอ็งปรับความยากระดับเท่าไหร่เนี่ย3เลยใช่ไหม
สามไหมใช่ต้องมีไม้เขียนมีเอ้ากูลืมเอาเทอร์โมมิเตอร์มา เทอร์โมมิเตอร์มาก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
อยู่กับช่วง ifamebin.com
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเฟรมนำเลย ข้อหาเอ็งแกล้งข้า ไปเลยไปเลย
โอ้ก็ได้
ไปเลย
แต่
นำ
แกล้งกูนะ
ไม่แกล้งหรอก ไอเฟรมดูนะไอเฟรม อ้าวทำไมข้าปิดประตูไม่ได้อะ แล้วขังตัวเองไว้อยู่ตรงนี้แหละเฟรม
เออ
อยู่กับผีเนี่ย เฮ้ย ห้องนี้
ห้องไหน
ไม่รู้
ห้องนี้พี่มึงเจอละนี่ห้องนี้mungkron ห้องขวา
ขวาไหน
ขวา
เฮ้ย ไอเฟรมข้าทำ เอ็งทำให้ข้าบั๊กด้วยเนี่ย ไหนห้องขวาไหนอะ
ห้องขวานี่ห้องขวานั่น
ไหนล่ะ
ห้องนั้น
ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้
อ๋อ ไปเข้า
ห้องนี้ห้องขวาตรงนี้
เออ รู้แล้ว เปิดไฟด้วย อ้าว เปิดไฟไม่ได้อะ โอเค
อันนึงขอเอาของก่อนนะเอ้ยประตูปิด
เออ เรื่องเอง
เอาประตูเอาประตูเข้าไปเอาของก่อนนะ
เอาอีเมลไปละกัน
เดี๋ยวข้าเอาสมุดไปแล้วกัน
ไอ้เฟรม
เอาข้าวอุ้ย
ข้า
เห็นมึงเป็นผี เมื่อกี้เห็นผมมึงเป็นผี
มี trick อะไรเจ๋งๆเว้ยลด lag เฟรม เวลาเราออกจากห้องอะ ห้องที่มันไม่มีผี ให้เราปิดไฟ ทางเดินแต่เปิดไว้เถอะทางเดิน
มึงกลัว ตอนนั้น
อ่ะไม่กด off ด้วยใช่ไหม จะออกมาทำไม
ก็ปรับไปความยากระดับ3เลย
อันนี้เขาเรียกว่าปานกลาง หรือเปล่า
มั้ง กด off นะกด off บุ๊กจะไม่ได้วางเลย
กด off บุ๊กวางแล้วเฟรม
เอาบุ๊กเอ้า
Spirit Shade Banshee Poltergeist
เอาอีกาไปวางยัง
ยัง
เขาบอกเอาอีกา spirit box ไปนะเอาโดนัทไปด้วย ก่อนนี้ค่าสติเท่าไหร่
47
โอ้กูน้อยกว่ามึงเสีย เอาเฮ้ยทำไมกินโดนัทไม่ได้วะ
อปาชเยอปติเทเทนาอปาชยา ลุงตู่วิบวับวิบวับ
ได้ละ เอา spirit box ไปนะ
เราเรื่องเองเลย Are you here? Are you here? Where are you? Get up a sign.
ดูดิ ก็
Good.
ขยับดิ
โอ้อะไรวะเอ้ยอีเมลเท่าไหร่ เท่าไหร่อีเมลอยู่วางไว้ไหนอะเฟรม เอ้าเฮ้ยเป็นตัวเลย
นั่นดิวางไว้ไหนวะ
เอ้าไอ้เฟรมวางไว้ไหนเลย
กูวางไว้ตรงเนี้ย
เอ้า
นี่ตรงซอกนี้
โอ้โห เอามาวางไว้กลางห้องเลยเฟรม เอามาวางไว้ตรงนี้
กูตรงนี้
โอ้
ก่อน กู
บักเรียบร้อย
กดไป
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
เอามาวางเอามาวางเฮ้ยสมุด
มันจะฆ่าข้าวก่อน
ค่าสติเองเท่าไหร่
53
53ค่า22แล้วเฟรม
เอา22แล้วเหรอ
ก็เองกินโดนัทไปไง
แล้วมันเห็นค่าหาย ก็มาดิครับ
อีเมลไม่ดังเมื่อกี้ยังดังอยู่เลย
โอ้ดี
อะไร อะไรคุณเฟรม
ไปมันก็ที่ไป
ใจเย็นๆนะครับคุณผีนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ
โอ้โห
ปิดอีกแล้ว เดี๋ยวเปิดก่อน เฮ้ย
โอ้โห
ไฟตัดแล้วตอนนี้ไฟตัดแล้ว โอ้อีเมลไม่ดัง เนี่ยเฟรมมันเริ่มยากอะมันเลยหานี่ไม่ได้ ไม่เท่าไหร่ EMF 5เลยเฟรม5เลย
โอ้โอเค5นะ
Banshee Shade ข้าว่าเฉดแน่เลยรอบนี้ มันเขียนค่าหายออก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 
โอ้โห มันเขียน ไปเต้
ออกออกออก
มันล่าผีมันล่าก่อน
ถ้าเป็นเฉดใช่ไหม เฉดคือ spirit box
ก้อนผี ล่า ล่าก่อน
หึ
ผีล่า
สมน้ำหน้า ล่ากับผีอะไรไม่ได้เห็นไม่ล่านะเฟรม ไม่เห็นไฟพริบเลย
ทำไมข้าเปิดประตูไม่ได้อะ
อ้าวชิบ
เปิดประตูให้หน่อยมาก่อน
เปิดไม่ได้ข้าก็เปิดไม่ได้เหมือนกัน แล้วอ้าวทำไมข้าล่าแล้วมันเปิดไม่ได้แต่ไฟมันก็ไม่กระพริบอ้าวเนี่ยออกแล้วออกแล้ว
โอเคได้
ไป ข้าว่า Shade Spirit Box มันไม่ตอบนะ เฮ้ยเดี๋ยว
เฉดมันต้องมีอะไรเฉด
ถ้าเป็น freezing ถ้าอากาศหนาวถ้า freezing คือ Banshee มันมีสองตัวเลือก spirit box กับ freezing ถ้าเป็น freezing ใช่ไหมมันคง freezing ไปนานแล้วเฟรม
อืม
เฉดแหละเฉดแหละ
แต่เฉดมันที่อายนะแต่เราอยู่สองคนทำไมมันโผล่
นั่นแหละคือปัญหา Banshee กลัว
มันค่าสอบบัญชี
ไอ้เฟรมใจเย็นเฟรมใจเย็น ไอ้อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดมาขายก่อน
กด
คือตอนเนี้ยถ้าเป็น Banshee Banshee คือผีกลัวไอ้กางเขนเฟรม
อืม
แล้วคือตอนเนี้ยไม้เขียนเราสั่งหายหมดเลยตอนเนี้ยข้าว่า Banshee ป่ะ ไปตอบ Banshee แล้วกัน ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด แต่ทำไมมันไม่ freezing งั้นข้าตอบเฉดแล้วกันไม่เป็นไรหรอกเฉด งงละไปกดเลยนะ
เออ เออ
งงมากเลย ความยากระดับ3 โอ้ my god
สงสัยไอ้บอสป่านนี้ไอ้บอสมันน่าจะไป
เฉดบอกแล้วเฉดเฟรม
ไหนวะ
เฉดเฮ้ยเฉดได้ไงอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันเฉดได้ไงเฟรม
เฮ้ย
โอ้โหเฉด
เฉดมันต้องมีอะไรนะ
มันต้องมี spirit box กับ
เฉดว่าใครมัน
EMF 5 กด off เฉดบ้านใครเขาแบบโผล่มาเป็นตัวขนาดนี้